If you're not gonna work, you can't sleep anymore. Text her. Try and explain to her. She doesn't care.
สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับ วันนี้ต้องตื่นเอ่อเก้าโมงเช้านะครับ ไม่ได้เป็นเวลาปกติของต้นนะครับ เพราะว่าชีวิตวันนี้ของต้นจะโดนกำหนดโดย Andrew Tate ครับ Andrew Tate นะเป็นบุคคลที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างจากการเป็นนักธุรกิจนะครับ โค้ชการพัฒนาตนเอง แล้วก็เคยเป็นอดีตนักมวยคิกบ็อกซิ่งมาด้วยนะครับ ซึ่งเขาเกิดในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หนึ่งเก้าแปดหก ในเมืองวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เท่ากับว่าอายุของเขาเนี่ย สามสิบเก้า ขวบในปีนี้นะครับ ก็ถือว่าอายุน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับความมั่งคั่งของเขาที่มีมากถึง เจ็ดร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่น ล้านบาททุกคน โอ้แม่เจ้า และที่สำคัญนะเขาเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวันนะแม้ว่าเขาจะทำธุรกิจที่มีงานรัดตัว และอยู่หน้าคอมและมือถือมากกว่า สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อวันครับ ซึ่งหลังจากตื่นนอนนะครับสิ่งแรกที่เขาทำเลยนะครับก็คือการเช็ค message นะครับหรือว่าแบบพวกข้อความนะครับหรือว่าการอัปเดตนะเพราะว่าเขาเป็นนักธุรกิจเนาะดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องแบบเอ่ออัปเดตสิ่งที่เอ่อเมื่อคืนนะครับมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือว่าอะไรที่ส่งผลกับธุรกิจของเขานั่นเองนะส่วนของต้นอ่าถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยก็คงจะเป็นตอบคอมเมนต์นะครับใน YouTube ถึงเอ่อเพื่อนๆ หรือว่าใครที่ติดตามที่ เอ่อสงสัยหรือว่าอะไรเงี้ยในคอมเมนต์เนี่ยต้นก็จะเข้ามาตอบตอนเช้านะครับในทุกๆวันก็พยายามจะตอบให้ได้ทุกๆคอมเมนต์นะครับและสิ่งแรกที่เขาจะกินนะครับตอนเช้า ก็คือ น้ำเปล่านะครับ เอ่อสองลิตร <laughs> ซึ่งสองลิตรนี่จริงๆเป็นน้ำทั้งวันที่ต้นกินเลยนะแต่เขาเอามากินตอนเช้านะครับสองลิตรแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะว่าเขากินทั้งหมดอะภายในเท่าไหร่แต่เดาว่าน่าจะกินให้หมดก่อนที่จะไป workout นั่นเองนะครับแล้วก็กินระหว่างที่เขาตอบ message หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ค่อนข้าง challenge แล้วก็ไม่รู้จะไหวไหมนะเพราะสองลิตรมันเยอะมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปหาดู อันนี้คือน้ำสามลิตรนะครับทุกคน ดังนั้นเนี่ยสองลิตรก็คือเราต้องกินหมดขวดใหญ่นี้หนึ่งขวดแล้วก็ ขวดนี้อีกเอ่อประมาณหนึ่งในสามส่วนก็เคยได้ยินว่าการกินน้ำเยอะเกินไปมันเป็นโทษด้วยนี่ <laughs> ไม่แน่ใจนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าทั้งวันเขากิน น้ำทั้งหมดกี่ลิตรนั่นเองนะครับ เอ้ยมันเพิ่งลดไปแค่นี้เองว่ะ อ่าแต่จริงๆการกินน้ำตอนเช้าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ากลางคืนเวลาที่เรานอนเราแบบว่า freeze นะไม่ได้รับน้ำเลยอะไรเงี้ยไปแบบนานมากๆแล้วตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างกายเราเนี่ย เวลาที่เราได้รับน้ำเปล่าเข้าไปเนี่ย ร่างกายระบบการทำงานต่างๆมันก็จะกลับมาทำงานปกติแล้วก็การขับถ่ายหรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะค่อนข้างดีแล้วก็ผิวดีด้วยนะครับเรื่องการกินน้ำ อ่ะเดี๋ยวต้น ลองดูเนาะสองลิตร ก่อนไป workout นะครับ ก็จะตอบ message ไปด้วยนะครับคอมเมนต์เพื่อนๆ เฮ้ยมีสิทธินะไปแล้วไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว อย่างที่สองเลยนะครับที่ Andrew เขาทำนะก็คือการออกกำลังกายทุกวันนั่นเองนะย้ำนะว่าออกกำลังกายทุกวันเจ็ดวันต่อสัปดาห์นะครับแต่อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเขาเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับธุรกิจนะครับแล้วก็ความมั่งคั่งเนอะดังนั้นเนี่ย exercise นะครับเขาเน้นย้ำเลยว่าเขาเนี่ยเล่นนะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวันแล้วก็เป็น exercise ที่ใช้อุปกรณ์น้อยนะครับแล้วก็สามารถเริ่มเล่นได้ง่ายเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไปต่างที่ค่อนข้างเยอะเลยนะไปเซ็นสัญญานะไปเจอนักธุรกิจด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างงี้ดังนั้นเนี่ย exercise ก็จะเป็นในแนวที่ body weight นะครับหรือว่าอะไรที่เราสามารถเริ่มได้เลยนะภายในอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดของเราก็ประจวบเหมาะกับช่องเราเลยนะเกี่ยวกับ Calisthenics แล้วก็ body weight ที่ใช้อุปกรณ์น้อยอยู่แล้วนั่นเองนะวันนี้ต้นเลยมาเอ่อ example ให้นะครับกับเอ่อ exercise ที่เราจะเล่นเป็นกลุ่ม lower body แล้วก็กลุ่ม abs ผสมกันนะแต่อุปกรณ์นะครับใช้น้อยมากๆนะมี weight vest ตัวหนึ่งสำหรับเสริมน้ำหนักถ้าอยากได้ท่าที่หนักยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้าใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็น body weight เพียวๆได้เช่นเดียวกันแล้วก็ถ้ามีประโยชน์กับ activity ในประจำวันของเราด้วยก็เดี๋ยวต้นจะอธิบายเสริมไปให้ด้วยนะเพราะว่า exercise ของ Andrew เขาเนี่ยไม่ได้มี list เป็นพิเศษว่าเล่นท่าอะไรต้นเดาว่าเขาน่าจะแบบสลับสับเปลี่ยนกันไปนั่นเองนะวันนี้หวังว่าจะเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่อยากเริ่มนะครับเซตออกกำลังกายอยู่ห้องนั่นเองครับการ warm up นะครับต้นจะสตาร์ทนะครับด้วย hip crunch นะครับคือเป็นการบริหารตัวข้อต่อของสะโพกของเรานั่นเองนะให้เราชันเข่าแบบนี้เสร็จแล้วพยายามเปิดหน้าเข่าของเราขึ้นมาและหมุนนะครับเป็นรูปวงกลมแบบนี้นั่นเองนะครับข้อควรระวังก็คือเวลาที่เราทำเนี่ยกระดูกสันหลังของเราควรเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ไม่แอนขึ้นมานะครับ ต่อมานะท่าที่สองนะครับ ankle crunch นะครับเหมือนกันเลยนะครับจะเป็นบริเวณจอยข้อเท้าของเรานั่นเองด้วยการเปิดนะครับตัวข้อเท้าของเราขึ้น แล้วก็พอยเท้าของเราลงนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยด้านข้างนะครับเอียงออกทางด้านข้างแบบนี้ ก็เป็นมุมที่เราไม่ค่อยได้ฝึกเหมือนกันนะครับ ท่าที่สามนะครับ neck crunch นะครับหรือว่า joint ก็คือคอของเรานั่นเองนะให้เราหันลงแล้วก็เปิดคอของเราขึ้นไปให้สุดเสร็จแล้ววนไปในด้านฝั่งตรงกันข้ามนะครับ จากนั้นก็ทวนนะครับกลับมาในทางเดิมแบบนี้นะพยายามดันสุดระยะ แล้วก็ระหว่างที่ทำต้องไม่มีอาการเจ็บด้วยนะครับ ท่าต่อมา cat and cow segmentation นะให้การตั้งท่า cat and cow แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับแอนหลังล่างของเราไล่กระดูกสันหลังนะไปจนถึงสะบักแล้วค่อยบีบสะบักแล้วเชิดคอของเราขึ้น ขากลับก็หันคอลงนะครับ เปิดสะบักให้สุดแล้วดันกระดูกสันหลังไปจนถึงกระดูกสันหลังส่วนล่างครับ ninety ninety hip swivel นะคือการบริหารตัว mobility การหมุนตัวจอยของเรานั่นเองนะให้เรานั่งท่าพับเพียบเสร็จแล้วนะหมุนเข่าเปิดนะแล้วก็พลิกตัวข้อต่อสะโพกของเราซ้ายไปขวานับหนึ่งนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆ Hip Internal Active นะเป็นอีกท่าหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆนะให้เรานั่งท่าพับเพียบเสร็จแล้วพยายามยกปลายเท้าด้านหลังของเราขึ้นมานั่นเองนะจะทำให้มุม internal ของตัวสะโพกของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง Pigeon Active นะเป็นการยืดนะตัวกล้ามเนื้อกระดูกเชิงกรานนะครับแล้วก็เพิ่มระยะได้ดีมากๆก่อนที่เราจะฝึกกันนะครับให้เราเอาเข่าของเราเนี่ยขึ้นบนเก้าอี้นะครับจากนั้นก็ปล่อยน้ำหนักตัวของเราลงนะครับซ้ำน้ำหนักที่เท้าด้านหลังเล็กน้อยแล้วก็ press ขึ้นแล้ว pause ไว้แป๊บหนึ่งจากนั้นก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับต่อมา session หลักที่เราจะออกกำลังกายกันวันนี้เริ่มด้วย one arm squat นะครับตัวจะใช้เป็น weight vest นะครับในการถ่วงนับแขนของเราหนึ่งข้างนั่นเองนะก็จะใช้แกนกลางลำตัวที่เยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับแล้วก็สังเกตนะครับเท้าของต้นจะวางชิดนิดนึงนะเพื่อต้องการฝึกนะมุม internal ของสะโพกของเรานั่นเองนะใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าจะล้มเนี่ยก็สามารถทำเป็นขากว้างก็ได้นะครับต่อมาท่าที่สองนะครับ dead bug to hollow นะครับสลับไปทำกับท้องบ้างนะให้เราตั้งท่า dead bug แบบนี้เสร็จแล้วก็ยืดออกนะครับแขนวาดขึ้นเหนือหัวแล้วก็ขาชี้ไปทางด้านท้ายตัวสำคัญมากๆก็คือหลังล่างของเราเนี่ยจะติดพื้นตลอดเวลาแล้วก็ไม่ยกขึ้นมานะครับท่าที่สามกลับมาที่ขาเหมือนเดิมนะครับ Bulgarian Split นะครับให้เราชันเข่านะครับอยู่ที่เก้าอี้หนึ่งข้างเสร็จแล้วตั้งเข่านะครับ lower ตัวของเราลงไปทิ้งน้ำหนักและออกแรงเกร็งต้านที่ขาด้านหน้าเป็นหลักนะครับ Windmill Rotate นะครับท่านี้ฝึกทั้งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังแล้วก็ตัวหลังล่างด้านข้างนะครับหรือว่า คิว แอล ของเรานั่นเองนะครับทิ้งสะโพกไปทางด้านท้ายตัวนะเมื่อมือใกล้ถึงพื้นแล้วเนี่ยเวลาที่เรา press กลับเนี่ยออกแรงที่หลังล่างด้านข้างของเราแล้วก็เกร็งท้องเกร็งลำตัวของเราให้สุดเลยนะครับแล้วก็ดันมาในท่าเตรียมครับท่านี้ช่วยแก้เรื่องเวลาที่เราเดินหลังล่างแล้วเจ็บบ่อยๆได้ดีมากๆครับ สลับมาที่ท้องกันอีกรอบหนึ่ง Bicycle Crunch นะครับ ต้นเพิ่มความยากด้วยการทำท่า hollow กางขาแบบนี้ หลังล่างแนบพื้นตลอดเวลา แล้วก็ขึ้นมาเอาศอกแตะเข่าแบบนี้นะครับ สังเกต abs ของต้นทำงานได้ดีมากๆครับ แล้วท่าสุดท้ายนะครับ Sissy Foot Step นะครับให้เราเปิดส้นเท้าของเราขึ้น จากนั้นนั่งลงในท่า squat แบบนี้ ตอนทำเราจำเป็นที่จะต้อง balance น้ำหนักตัวของเรานิดนึง เมื่อลงสุดระยะแล้วเนี่ยพยายามเปิดนะครับข้อเท้าของเราขึ้นนะครับทีละข้างนะก็จะเป็นการฝึกตัวน่องของเรานะครับ แล้วก็ความสามารถในการเคลื่อนตัวของข้อเท้าของเราอีกด้วยนะครับท่านี้เป็นอีกท่าหนึ่งเลยที่ช่วงนี้ต้นชอบเล่นมากๆนะครับ ขอแทรกเวลาหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้ช่อง TLLK นะครับมีระบบ Membership แล้วนะครับ ใครที่ขี้เกียจคิดโปรแกรมออกกำลังกายเอง และเวลาน้อยถูกใจระบบนี้แน่นอน เพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะ เพื่อนๆจะสามารถเข้าเล่นคลิปออกกำลังกายแบบเปิดทำตาม ที่ใช้เวลาเพียงแค่ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีต่อวัน เป็นรูปแบบการฝึกที่ทั้งสร้างกล้ามเนื้อและก็ลดไขมันในเวลาเดียวกัน แถมยังสอนการจัดตารางแบบครบจบในที่เดียว สามารถไต่เลเวลได้ตั้งแต่มือใหม่จนถึงมือโปร การันตีโดยเพื่อนในกลุ่ม LINE Open Chat มากกว่า หนึ่งพัน คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองกันไปเยอะมากๆ สมัครได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือว่าปุ่มสมัครหน้าช่อง YouTube ผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ อ่าอ่ะ ถึง phase นะครับที่ยาวที่สุดนะครับของ Andrew Tate นะครับก็คือ ทำงานนั่นเองนะอย่างที่ต้นบอกไปว่าเขาเนี่ยอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็มือถือเนี่ยนานกว่า สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อวันนะก็คือเอาเอาเป็นว่าที่เวลาที่เหลือก็คือนอนนะพูดง่ายๆ <laughs> ก็เดี๋ยวต้นจะนั่งทำงานนะครับ อันนี้เอาคอมมานะอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เขาจะกินต่อไป ก็คือ ยังไม่กินข้าวนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยจะกินแค่ มื้อเดียวนะครับตอนหนึ่งวันนะ แต่เขาจะกินกาแฟระหว่างที่ทำงานนั่นเองนะแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้าง สุดโต่งนะครับในหลาย ๆ เรื่องมาก ๆ เลย ต้นไปเจอทวีตอันนึงนะครับอยากแบบมาแชร์ให้เพื่อน ๆ นะครับเขาเขียนเอาไว้ว่ากาแฟเนี่ยคือเพื่อนของคุณเลยนะ คุณต้องการกาแฟอย่างน้อย ห้า แก้วต่อวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ อันนี้แก้วก็ไม่รู้ว่าแก้วแบบขนาดใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างงี้นะครับ ก็แล้วแต่คนเขาอาจจะเป็นช็อตแบบเล็กๆก็ได้เนาะ จงเป็นมนุษย์ที่ติดกาแฟซะ ไม่ร้อนก็เย็นนะครับ อะไรไม่สำคัญนะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องเป็นกาแฟดำเท่านั้นนะครับ ไม่น้ำตาลแล้วก็ไม่นมนะ มันทำให้เราแบบ Fantastic Hunger น่าจะเป็นประมาณว่าแบบกระหายอยู่ตลอดเวลา ต้นต้นเห็นเขาพูดคำนี้หลายครั้งนะ เกี่ยวกับแบบความแบบความกระหายนะ นี่เป็นอีกเอ่อเหตุผลหนึ่งเลยที่เขาแบบไม่ได้กินข้าวตลอดทั้งวันนะ เพราะว่าเอ่อพอกระเพาะของเรามันไม่ได้แบบทำงานสักเท่าไหร่เนี่ย มันจะรู้สึกค่อนข้างตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ยิ่งกินกาแฟด้วยเนี่ย มันก็คือแบบสามารถแบบเบิกเนตรได้ทั้งวันเลยอะไรอย่างนี้ สามารถทำงานได้แบบยาวๆ
ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ กระหายที่จะพัฒนาตัวเอง กระหายที่จะเติบโตตลอดเวลา แต่ของต้นก็อาจจะไม่ได้แบบสุดโต่งขนาดนั้น ก็จะแบบกลางๆนิดนึง คือก็พัฒนาแต่ว่าก็อยาก enjoy กับชีวิตหรือว่าการทำงานของเราด้วยนะครับ Coffee is power นะครับ เขาทิ้งทวนไว้แบบนี้ คืออยากจะทำตามนะ ห้า แก้วต่อวันอะแต่ว่าการขับคาเฟอีนของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน แล้วก็เวลาที่ต้นกินเนี่ยหนึ่งแก้วใหญ่แบบนี้ต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้ากินเยอะกว่านี้ของต้นจะปวดหัวทันทีนะ เป็นอาการที่เทสหลายรอบแล้วนะ ซึ่งถ้าใครที่น้องๆหนูๆหรือว่าใครที่อายุยังน้อยอยู่อะไรเงี้ยจะลองกินกาแฟถามว่ามันมันก็มีส่วนที่แบบดีต่อสุขภาพ แต่ก็อย่าให้มันโอเวอร์จนเกินไป แล้วก็แต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันก็สังเกตตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลากงานยาวๆกันเลยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดอีกทีหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ มื้อสุดท้ายของวันนั่นเองต้น เอ่อเตรียมท้องไว้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะกินได้เยอะแค่ไหนนะ เพราะต้นก็ไม่เคยเหมือนกันครับ แอนดรูนะเขาค่อนข้างมี mindset การทำงานที่ต้นชอบมากๆเลย ก็คือเขาเชื่อว่าความสำเร็จและได้มาซึ่งความมั่งคั่งเนี่ยมาจากการทำงานหนักนะครับ การอุทิศตนเพื่อผู้อื่น และเสนอคุณค่าให้กับคนอื่นเสมอ ในมุมของการทำงานตัวต้นเองเนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่า สอง ปีแรกที่ต้นทำคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้วก็ calisthenics เนี่ยมันได้เงินแบบศูนย์บาทเลยนะทุกคน แต่ต้นยังคงเชื่อเสมอว่าถ้าเราทำประโยชน์ให้ใครสักคนได้เนี่ยงานจะตอบแทนเราเองไม่วันใดก็วันหนึ่ง ฟังดูแล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็เห็นแก่เงินหรือเปล่า คือเราก็ต้องเข้าใจนะว่าทุกงานเนี่ยมันก็มีคุณค่าในตัวของมันทั้งนั้น ถ้าเราไปเจอคนที่บริการเราดีเนี่ยเราก็อยากตอบแทนเขา หรือว่าคอนเทนต์ของใครบางคนที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ก็เช่นกันครับ งานที่ดีสำหรับต้นแล้วนะครับควรตอบโจทย์ให้เราทั้ง สาม อย่างนะซึ่งค่อนข้างคล้ายกับคุณแอนดรูมากๆเลยก็คือ หนึ่ง คือความหลงไหล สอง คือเงินหรือวัตถุ สาม คือความสัมพันธ์ที่ดี ถ้ามี สาม อย่างนี้เนี่ยเราจะทำงานได้ดีมากๆเลยครับ และไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงานอะไรอยู่นะครับ ต้นอยากให้ระลึกไว้เสมอว่ามันล้วนสร้างคุณค่าให้กับใครสักคนอยู่อย่างแน่นอนครับ เออครับทุกคนนะครับตอนนี้นะก็ถึงเวลาที่ ต้นรอคอยที่สุด ตอนนี้มือไม้เริ่มสั่นแล้วนะเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยตอนนี้นะถึงมื้อสุดท้ายและเป็นมื้อเดียวนะครับของ Andrew Tate นะครับ ซึ่งต้นเตรียมเอาไว้สามมื้อ พลังงานเนี่ยจริงๆยังไม่เพียงพอนะครับมันอาจจะสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าต้นเอามาแค่นี้ก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะให้ดูก่อนมีอะไรบ้างอย่างแรกก็จะเป็นอันนี้ที่ท็อปนะครับเป็นเอ่อ เป็นข้าวหมู เทอริยากินะครับแล้วก็ไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็ต้มเลือดหมูนั่นเองนะครับ จะรอดหรือจะร่วงนะครับ อันนี้ก็กินเสร็จนะครับทยอยกินสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวพักยาวแล้วก็ ยังคงทำงานต่อนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่ต้นกินมื้อสุดท้ายไปประมาณหกโมงเย็นจนถึงปัจจุบันเพิ่งย่อยนะครับแล้วก็สรุปแล้วกินไปได้แค่สองมื้อนะทุกคน คือมันประมาณแค่แบบพันแคลอรี่เองนี่เป็นเหตุผลว่าถ้าใครที่ไม่เคยกินแบบนี้แล้วมากินแค่มื้อเดียวเนี่ยพลังงานไม่พออย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ต้นแบบว่าเพลีย มากๆแล้วก็ energy ไม่ดีเลยนะครับระหว่างวันคือแบบแบดและแย่มากๆดังนั้นเนี่ย รูทีนนะครับหรือว่าอะไรที่เราไม่เคยทำแบบนี้ก็อาจจะ ไม่ได้เหมาะกับเรานั่นเองนะซึ่งของ Andrew เขาเนี่ยจะทำงานนะครับจนถึงประมาณ ตีสองถึงตีสามเลยนะครับด้วยความที่เออไม่รู้ใครเคยได้ยินเกี่ยวกับ รูปแบบคนแล้วกันรูปแบบคนนะที่จะมีนกฮูกนะครับมีหมาป่าหรือว่าอะไรเงี้ยนะ อ่า Andrew Tate เขาเป็นนกฮูกนะครับที่ จะค่อนข้างตื่นแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในช่วงค่ำจนถึงกลางคืนก่อนนอนนั่นเองแต่ สลับกับต้นมากๆที่เป็นคนหัวสร้างสรรค์ตอนเช้าแล้วก็ energy พลังงานเนี่ยดีตอนเช้านะครับแต่ว่าหลังจากประมาณหนึ่งทุ่มหรือว่าอะไรเงี้ย การทำงานด้านหัวสร้างสรรค์หรือว่าการคิดหรือว่าอะไรเงี้ยจะค่อนข้างแย่แหละนะครับเพราะว่าร่างกายมันจะเริ่มค่อยๆแบบชัตดาวน์ตัวเองนะครับพร้อมที่จะนอนนั่นเองสิ่งที่ต้นอยากจะสื่อก็คือไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะสุดยอดแค่ไหนนะมีรูทีนที่มันเป๊ะแค่ไหนแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ารูทีนของเขาจะเหมาะกับของเรานั่นเองแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า Andrew Tate เขาไม่ได้แบบเป็นไอดอลของต้นหรือว่าอะไรเงี้ยต้นรู้สึกว่ามันมีรูทีนบางอย่างที่ มันน่าสนใจนะอย่างเช่นแบบการตื่นแล้วดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะครับอะไรเงี้ยหรือว่า การที่เขา hard work นะต้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อในเรื่องของการทำงานหนักนะครับแล้วงานจะตอบแทนเรานะอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ค่อนข้างตรงกันนะแต่ในบางส่วนนะมันก็อาจจะมีสุดโต่งจนเกินไปบ้างนะก็แล้วแต่นะอย่างที่บอกว่าดูนะครับใช้วิจารณญาณนะครับแล้วก็เอาลองไป adapt หรือว่าปรับใช้กับตัวเองนะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะให้อะไรดีๆเนาะแง่คิดหรือว่าจะเป็น routine ต่างๆนะที่ต้นไป research มานะบางอันก็เป๊ะบางอันก็ไม่เป๊ะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องตัวเล็กเล่นกล้ามด้วยนะครับแล้วก็เสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้ Andrew Tate เขาคงไม่ใส่ <laughs> เจอใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับชอบแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ